นิสสันเตรียมเปิดตัวรถยนต์ใหม่กับเจ้า Sylphy gen ถัดไปนั่นเอง แน่นอนว่านี่คือหนึ่งตัวเลือกในกลุ่ม C segment ที่เคยทำตลาดในไทยเมื่อหลายปีก่อน ก่อนจะยุติการจำหน่ายลงในที่สุด แต่ในเมืองจีนยังคงทำตลาดมาถึงปัจจุบัน ล่าสุดจ่อเปิดตัวโฉมใหม่ ที่มีจุดเด่นทั้งงานออกแบบดีไซน์ โดดเด่นสะดุดตามากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งเทียบกับรุ่นที่เคยขายในไทย จะเห็นได้ว่าดีไซน์คนละยุคชัดเจน ซึ่งในภาพรวมถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับ รายละเอียดความน่าสนใจจะมีดังนี้ Nissan SYLPHY หรือในแถบอเมริกาใช้ชื่อ Sentra ซึ่งเจ้า Sylphy ในเมืองจีนโฉมล่าสุดมีการเปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า และปรับโฉมในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม โดยรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ถือเป็นการอัปเกรดเจเนอเรชันใหม่ที่มาพร้อมชุดงานออกแบบดีไซน์ใหม่หมดจด ตามภาษาการออกแบบยุคใหม่ของนิสสัน ชุดไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ทั้งหมด สาม ดวง เสริมความโดดเด่นกับไฟ Daytime แอล อี ดี ในภาพรวมเป็นทรงคล้ายกับบูมเมอแรง ทั้งยังเพิ่มเส้นสายใต้โคมไฟหน้า สอดคล้องกับลวดลายแนวเฉียงของกระจังหน้า ต่อเนื่องไปกับช่องดักลมด้านล่าง แน่นอนว่าต่อยอด ดี เอ็น เอ ของนิสสันที่ยังคงเอกลักษณ์ V-Motion ไว้นั่นเอง โฉบเฉี่ยวกับมุมมองด้านข้างตัวรถ พร้อมล้ออัลลอยปัดเงา โดดเด่นกับชุดไฟท้ายคมใสรมดำ ซึ่งการคาดยาวในส่วนไฟท้ายและดีไซน์กันชนท้ายยังเป็นเส้นนำสายตาให้ตัวรถดูกว้างมากขึ้นอีกด้วย ในภาพรวมถือว่าเป็นดีไซน์ยุคใหม่ของรถยนต์นั่งนิสสัน แต่เสียดายที่ยังไม่เห็นภายในห้องโดยสารนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นเปิดเผยว่าตัวรถจะมีความยาว สี่พันหกร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง มิลลิเมตร โดยขุมพลังใต้ฝากระโปรงจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ไร้ระบบอัดอากาศ มาพร้อมพละกำลังสูงสุด เก้าสิบเก้า กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนเวอร์ชันอื่น คาดว่าจะมีเครื่องยนต์ให้เลือกอีกหลายแบบ รวมถึง e-Power สำหรับการเผยโฉมใหม่ครั้งแรกในโลก จะมีขึ้นในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก โดยรถยนต์นิสสัน นอกจากจะโดนแซวว่าเป็นเจ้าพ่อตลาดวาย ยังมีคำพูดติดปากว่าสวยแต่ไม่ขายด้วยนะครับ แม้ว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวสำหรับโมเดลนี้ในเมืองไทย แต่ถ้ารุ่นดังกล่าวเข้าไทยจะขายได้หรือไม่ ทุกคนคิดอย่างไรสามารถแชร์คอมเมนต์กันได้ครับ